สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดีซีทุกท่านเนาะ นี่ก็น้องเล็กเราก็เริ่มลุยแล้วครับ หลังที่ตกลงวางผังกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กั้นน้ำก่อนครับ ดูทำงานไม่มีควันเลยนะครับ เครื่องนี่แจ๋วมากกันเนี่ย เสียงคงเสียงเครื่องนิ่มกิ๊กเลย ตัวอย่างนี้ใช้ลืมครับ จะเดินแรงบิดนี่ฟืดฟาดมาก โอ้ย ยางไปไกลเห็นเนาะโอ้ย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 ขอคือเสียวเสียวเห็นเนาะ แต่มันมีหน้าดินมันก็ยังไม่เท่าไหร่ครับแต่อย่าให้หน้าดินขาดครับแบบนี้ ถ้าหน้าดินขาดนี่โดนเลยแล้วก็เวลาตั้งรถครับเห็นไหม เราจะตั้งรถท่านี้ครับ พร้อมหนีเลย เตรียมตัวเลยครับ คือมีเหตุการณ์อะไรดินทรุดหรือดินอะไรเราต้องรีบหนีเลยครับ ถ้าตั้งรถลายข้างเนี่ยไม่ได้นะครับ แบบนี้เพราะมันจะหนีไม่พ้นครับ เราก็ต้องกั้นน้ำก่อนครับว่าเวลาขุดบ่อน้ำนี่มันจะไหลลงบ่อนี่เราจะขุดไม่ได้เลยครับ ทำงานแบบนี้ต้องวางแผนให้เป็นครับวางผังวางหมากให้เป็น ถ้าไม่เป็นก็เรียบร้อยครับ จบเกม นี่ครับเห็นไหมเราก็จะขยับเสียบเสียบเสียบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ดินอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้ครับหน้าดินจะแข็งอยู่แต่ข้างล่างเป็น ดินสมองครับ ที่ยืนได้เพราะหน้าดินเท่านั้นครับเนี่ย ดูครับทำงานไม่มีควันเลยนะครับเนี่ย สูงสวิงก็นิ่มดีครับไม่คืดไม่สะดุด ลื่นดี เรามาดูฝั่งนี้กันครับ เป็นตาอยู่บ่ล่ะ กันน้ำเป็นตาอยู่บ่ล่ะ หนาดินมันเริ่มขาดลงอ่ะนี่ ลุ้นระทึก ดูใช่ไหมตรงนั้นก็เริ่มยุบลงแล้ว โอ้ย คิดยากแท้เด้เฮ็ดงานนี่ เอาต่อครับ จะอยู่หรือเปล่านี่ จะรอดหรือจะร่วงครับ งานแบบนี้ต้องแทงหน้าเข้าอย่างเดียวนะครับเอาข้างเข้าไม่ได้หนีไม่รอดครับ แล้วก็พยายามอย่าให้ชั้นหน้าดินมันขาดครับ ดีที่มาร์คไฟเป็นรถรถที่เบาครับ ก็เลยได้เปรียบในเรื่องหน้างานแบบนี้ครับมาร์คไฟ ถ้าเป็นรถพวกร้อยสี่สิบพวกไอ้เนี่ยจะหนักครับ พวกร้อยสามห้าพวกนี้ทำแบบนี้ลำบากครับ แล้วก็ใบแท็ก ตัวนี้เป็นใบแท็กหกสิบด้วยก็เลยได้เปรียบหน่อยแต่ถ้าเป็นเจ็ดสิบเนี่ยจะดีเลย ยืนใกล้ก็ไม่ค่อยได้นะครับถ้าเกิดขุดบ่อแล้วแบบนี้มีโอกาสอ่าดินพังได้ทุกเมื่อดินสไลด์ทุกเมื่อเลยครับ เพราะข้างล่างเป็นทรายกะทิครับ นี่มีชั้นหน้าดินอยู่ประมาณสักสามสิบเซนได้ครับเนี่ยสามสิบประมาณสามสิบเซนนะ ระวังเด้อระวัง ใจร้อนไม่ได้ครับแบบนี้ ต้องใจเย็นเข้าสู้เท่านั้น โอ้คนขับนี่ก็ใจมากครับ ถ้าเป็นผมนะโดนหน้างานแบบนี้ถึงแอร์จะเย็นแต่ก็ยังเหงื่อแตกอยู่นะครับ ใครสนใจก็มาดูได้ครับที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ โอ้ครับ โอ้ยฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้แดดมาแล้วครับแดดมาแล้วแดดไล่แล้ว แต่ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผมต้องไปย้ายรถต่อครับ เราต้องย้ายอ่าพาโปรเฟียไปย้ายรถอีกคันหนึ่งครับ เดี๋ยวที่เหลือก็ให้คุณปู่ครับรับหน้าที่ต่อครับ วีโปรเฟียแล้วก็จะกลับอำเภอยางชุมน้อยแล้ว เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ